เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางชลิสาพรหมเมือง ตำแหน่งครู ปัจจุบันทำการสอนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองปลาไหล ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี โดยทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รับเด็กตั้งแต่อายุ สองถึงสาม ขวบ มีเด็กนักเรียนทั้งหมด สามสิบสี่ คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำเกษตรกรรม อันนี้ก็จะเป็นบริบทคร่าวๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อแจ้งเป็นข้อมูลพื้นฐานให้กับท่านคณะกรรมการได้รับทราบค่ะ ต่อไปก็จะขอพูดในส่วนของการทำงานของดิฉันนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่งมาเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ รับผิดชอบงานสอนเด็กอนุบาล สาม ขวบ เนื่องจากทำการสอนแล้วพบว่าเด็กนักเรียน สาม ขวบส่วนมากมีปัญหาด้านการนับ และไม่รู้ค่าของจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงห้า และยังจำตัวเลขไม่ได้ ไม่สามารถนับจำนวนตามรูปภาพได้ ดิฉันจึงได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้นักเรียนไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ศึกษาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข จนได้จัดทำสื่อเกี่ยวกับตัวเลข เพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียน และมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมค่ะ ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของตนเอง ผ่านเกมการศึกษาที่คุณครูได้จัดทำขึ้น โดยการสอนจากง่ายไปหายาก เน้นสอนด้วยความเข้าใจตามพัฒนาการของเด็กนักเรียน ให้เด็กเกิดความสุขในการทำกิจกรรม นำกิจกรรมต่างๆ มาปรับใช้ให้นักเรียนมีทักษะในการนับตัวเลขเพิ่มมากขึ้น และสามารถจดจำตัวเลข หนึ่งถึงห้า ได้อย่างแม่นยำ ผ่านกระบวนการ Active Learning สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านคณะกรรมการ ก่อนที่จะไปประเมินการสอนของดิฉันในลำดับต่อไปนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ